ความคืบหน้านะครับในการเดินหน้าพัฒนาโครงการแลนด์มาร์คเจ้าพระยาเฟสแรกนะครับเป็นการก่อสร้าง พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา 14 กิโลเมตร เมื่อวานนี้เองนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกทมนะครับก็หารือนะครับกับประชาชนนะครับที่มีบ้านพักอาศัยลุกล้ำในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยามาพูดคุยกันนะครับหาทางออกโดยเฉพาะเรื่องของเงินเยียวยาเงินช่วยเหลือนะครับในกรณีที่ต้องย้ายออกจากพื้นที่
ครับ
ปรากฏว่าชาวบ้านเองยังค่อนข้างกังวลนะครับในเรื่องของเงินช่วยเหลือมีชาวบ้านนะครับที่ต้องย้ายออกจากพื้นที่ประมาณ 309 ครัวเรือนด้วยกัน ก็มีทั้งชุมชนราชผาทับทิมร่วมใจ ชุมชนมิตรคาม 1 ชุมชนมิตรคาม 2 นะครับ เมื่อวานนี้ไปคุยกันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมที่สะพานสังฮีสะพานกรุงธนนะครับ โดยทางผู้อำนวยการสำนักงานออกแบบสำนักงานโยธากทม คุณไทวุฒิขันแก้วนะครับพูดถึงความคืบหน้าการพัฒนาโครงการแลนด์มาร์คเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างปรับแบบแล้วก็เป็นเวลาที่ชาวบ้านนะครับที่มีบ้านพักอาศัยลุกล้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ต้องไปตัดสินใจนะครับเรื่องการย้ายออกจากพื้นที่หาที่อยู่ใหม่ รัฐบาลก็จะมีมาตรการนะครับมีเงินชดเชยให้ มีค่ารื้อถอนค่าขนย้าย อันนี้ขึ้นอยู่ตามสภาพบ้านตามขนาดบ้านของแต่ละครอบครัวนะครับ ส่วนครอบครัวไหนประกอบธุรกิจริมแม่น้ำคือบางครอบครัวก็อาจจะเปิดร้านอาหาร ส่วนนี้เองรัฐบาลก็จะมีค่าเสียรายได้ให้ด้วยตอนนี้ครม.ก็อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือมาแล้ว 490 ล้านบาทนะครับ ส่วนที่อยู่อาศัยที่จัดให้ใหม่นะครับมี 4 ทางเลือกด้วยกันนะครับให้ชาวบ้านแต่ละครอบครัวไปเลือกนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ 4 ที่ที่ให้เลือกนะครับที่แรกก็คือแฟลตกรมการขนส่งทหารบกขสบนะครับบริเวณแยกเกียรติกาย จุดที่ 2 อันนี้เป็นบ้านเอื้ออาทรนะครับมีที่นครปฐมกับสมุทรปราการ ที่ที่ 3 เป็นการซื้อที่ดินที่บางใหญ่นนทบุรีส่วนจุดที่4นะครับเป็นการเช่าที่ดินของกรมธนารักษ์อันนี้อยู่ติดกับแฟลตของกรมการขนส่งทหารบกก็จะมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะครับแต่ชาวบ้านเองก็บอกว่ายังค่อนข้างที่จะกังวลอยู่นะครับก็อยากให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือนะครับเข้ามาชี้แจงกับชาวบ้านหน่อยครับ
ครับ
คนที่รุกล้ำลำน้ำเนี่ยไม่ได้อยู่บนที่ดินของตัวเองเราใช้กฎหมายเวนคืนทั้งหมดไม่ได้นะครับการช่วยเหลือของ การปลูกสร้างสิ่งรุกล้ำลำน้ำก็มีค่ารื้อย้ายนะครับ ค่ารื้อย้ายแล้วก็มีในส่วนของ ค่าขนย้ายนะครับ ก็ทั้งนี้กรุงเทพมหานครก็จะตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทาง บ้านแต่ละหลังนะฮะโดยเราจะคิดเป็นพื้นที่
ครับแล้วก็ทางชาวบ้านเนี่ยที่กังวลกันก็คือประเด็นเรื่องหลักเกณฑ์นะที่จะพิจารณาว่าบ้านหลังไหนจะได้รับเงินเท่าไหร่เนี่ยชาวบ้านก็กังวลว่าหลักเกณฑ์ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนขนาดเดียวกันถ้าไปดูการไปซื้อบ้านหลังใหม่นะฮะทางชาวบ้านก็บอกว่าบ้านเอื้ออาทรเนี่ยหลังหนึ่งประมาณ
ครับ
400,000 แต่ถ้าเกิดว่าดูที่ทางพอช.ประสานเงินกู้ให้เนี่ย ประสานให้เพียงแค่ 360,000 นะครับมันจะขาดอีก 40,000 แล้วก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า 400,000 เนี่ยจะผ่อนกันไหวไหม
เราทราบดีเราเป็นผู้บุกรุก เราไม่อริยะขัดขืนแน่นอน แต่ถ้าให้เราไปเนี่ย หลักของรัฐน่ะต้องดูแลประชาชน จะดูแลแบบไหน ความกังวลของชุมชนนั้นเขาก็ไม่อยากจะขัดขืนรัฐหรอก เพราะว่าเขาไม่มีโฉนดแน่นอน แต่การไปนั้นมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตเขาแน่นอน
แนวทางต่อจากนี้นะครับประมาณธันวาคมนะครับทางกทม.จะเสนอให้กระทรวงมหาดไทยครับนำเรื่องนี้นะฮะเข้าสู่ที่ประชุมครม.หากว่าเห็นชอบครับประมาณ 4-5 เดือนก็จะมีการจัดสรรนะฮะหาผู้ว่าจ้างเนื่องจากโครงการเนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่จะต้องมีการนำเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณาครับคาดว่าประมาณสักมิถุนายนนะครับปีหน้าน่าจะเห็นการเซ็นสัญญาโครงการแรกครับซึ่งจะมี2สัญญานะฮะโครงการแต่ละโครงการเนี่ยก็จะมีค่าจ้างประมาณ
ครับ
2,000 กว่าล้านบาท